อมรา อัศวนนท์ นางเอกภาพยนตร์ดังที่สุด ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหก เธอเป็นรองนางสาวไทย และได้เป็นตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาลที่สหรัฐอเมริกา ต่อมาได้เป็นนางเอกแสดงภาพยนตร์ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง จากข้อมูลความสำเร็จในชีวิตของเธอนั้น ไม่ได้มาง่ายๆเลยนะครับ มีปัญหาอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็สามารถผ่านมาได้ด้วยดีทุกครั้ง เป็นคนดังที่น่าสนใจมากๆ อีกท่านหนึ่งนะครับ เราไปดูประวัติของเธอว่าเป็นมาอย่างไร อมรา อัศวนนท์ เกิดเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่กรุงเทพ เป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส มีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร เป็นบุตรของหลวงประเจิดอัศรลักษณ์กับมาดามยอเฮด ชาวฝรั่งเศส การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญของคุณอมรา ในขณะที่เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นม หก อายุ สิบเจ็ด ปี เพื่อนของพ่อซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร เห็นคุณอมรามีรูปร่างหน้าตาสวย จึงขอพ่อให้เข้าร่วมประกวดนางสาวไทย คุณอมราก็ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดของชีวิต ระหว่างการประกวดนางสาวไทยกับการเรียน ถ้าประกวดนางสาวไทย เธอจะต้องออกจากโรงเรียน เนื่องจากโรงเรียนมีกฎห้ามไม่ให้นักเรียนประกวดนางงาม ถ่ายแบบโฆษณาเป็นนักแสดง เหตุผลก็คือ คนที่เข้าไปสู่วงการบันเทิงแล้ว ใจแตก ความหมายคือ เด็กจะสนใจแต่เรื่องความสวยความงาม อยากจะมีรายได้จะไม่สนใจเรื่องของการเรียน และก็กลัวว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนคนอื่นๆ จนทำให้การเรียนการสอนของโรงเรียนเสียไป คุณอมราได้ตัดสินใจออกจากโรงเรียน และเข้าประกวดนางสาวไทย ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เธอได้รองอันดับที่สี่ นางสาวไทยจากการประกวดในครั้งนี้ก็คือคุณอนงค์ อัชวัฒนา ปีต่อมาคุณอมราได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นสาวไทยคนแรกที่เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล ในสมัยก่อนไม่มีผู้ที่ให้สปอนเซอร์หรือให้การสนับสนุนการประกวดในระดับนางงามจักรวาล ผู้เข้าร่วมประกวดจะต้องใช้ทุนทรัพย์ของตนเอง ทำให้นางสาวไทยและรองทั้งสาม จึงสละสิทธิ์ที่จะไม่เข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล แต่ในส่วนของคุณอมรานั้นเธอโชคดี ที่มีพ่อเป็นนายธนาคาร มีทุนทรัพย์พร้อมใช้จ่ายในการประกวดในครั้งนี้ คุณอมราเองก็พูดได้ทั้งภาษาอังกฤษและฝรั่งเศส ประกอบกับเธอไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว จึงเข้าร่วมประกวดนางงามจักรวาล การเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลที่ สหรัฐอเมริกานั้นก็มี คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ผลของการประกวดนางงามจักรวาลปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นางงามจักรวาล ก็คือ มิตเรียม สตีเวนสัน จากสหรัฐอเมริกา ท่านผู้ชม ถึงแม้คุณอมราไม่ได้รับรางวัลใดๆจากการประกวดในครั้งนี้ แต่ก็ได้รับความสนใจอย่างมาก จากชาวอเมริกา ทางอเมริกาขอให้เธออยู่ต่อ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อโชว์ตัว เธอจึงอยู่ต่ออีกสามเดือน การเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้ มองอีกแง่มุมหนึ่ง เธอประสบความสำเร็จตามมามากมายเลยนะครับ ท่านผู้ชม ครั้งเมื่อกลับมาถึงประเทศไทย เธอก็ดังไปทั่วประเทศ บรรยากาศในช่วงนั้น ทั้งทีวี วิทยุหนังสือพิมพ์ ต่างก็ลงข่าวของคุณอมราไปทั่วประเทศ ในขณะนั้นเธอดังมากๆ ถึงกับ ผู้กำกับผู้สร้างหนัง ต่างก็ชวนให้เธอเข้ามาแสดงหนังในสังกัดด้วย พูดถึงการแสดงหนัง ตอนแรกคุณพ่อของคุณอมรา ไม่ยอมให้ คุณอมราแสดง เนื่องจากในสมัยนั้น สังคมมองอาชีพดาราเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ดาราส่วนใหญ่มาจากครอบครัว ฐานะไม่ดี การศึกษาไม่สูง แต่สุดท้ายพ่อก็ยอมให้แสดง ด้วยการโน้มน้าวของผู้ที่เป็นแม่ โดยคุณแม่ของคุณอมราให้เหตุผลว่านี่เป็นโอกาสทองของลูกแล้ว หากลูกต้องการที่จะแสดง ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของลูก แล้วคุณอมราก็ได้แสดงหนังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกอย่างก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ท่านผู้ชม คุณอมรามีอาชีพ มีรายได้ และเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงตราบทุกวันนี้ ในปีถัดมา คุณอมราก็ได้แสดงหนังเรื่องแรก ปริศนา คุณอมรารับบทเป็นนางเอก เอาสำหรับพระเอกนั้นก็คือรัชดาศรียาภัย หนังเรื่องแรกก็ได้แจ้งเกิดให้กับคุณอมราเลยนะครับ หนังเรื่องนี้ดังมากๆ คุณอมราเองก็ดังไปด้วย ถึงขนาดนักข่าวตั้งฉายาให้เป็น เอลิซาเบธ เทเลอร์ เมืองไทย เพราะมีส่วนคล้ายดาราฮอลลีวูด อลิซาเบธ เทเลอร์ จากนั้นเธอก็มีงานแสดงตามมามากมาย และดังมากในยุคนั้น ว่ากันว่าในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง เธอมีรายได้จากการแสดงหนังนับล้านบาทแล้วล่ะครับ หนังที่ดังๆแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอมราเช่น ปริศนา เล็บครุฑ อินทรีแดง เห่าดง ซีคิง เฉลยศักดิ์ จำเลยรัก เป็นต้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เล็บครุฑ หนังดี หนังดัง ได้สร้างชื่อเสียงให้กับลือชัยนฤนาถและคุณอมราอย่างมาก ทำรายได้มากมายลือชัยได้รับรางวัล พระราชทานพระสุรสวดี เป็นพระเอกคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ ในปีเดียวกันนี้นะครับท่านผู้ชม คุณอมราก็ได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง ดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่องรักลิษยา ในช่วงนั้นคุณอมราดังมาก ถึงขนาดผู้สร้างหนังจะต้องขึ้นชื่อเธอไว้ในใบปิดโฆษณา หรือโปสเตอร์หนัง ก่อนชื่อพระเอกเสมอ ในสมัยนั้นคุณอมราได้แสดงบทนางเอกคู่กับพระเอกอยู่หลายคน เช่น ชนะศรีอุบล อดุลดุลยรักษ์ สุรสิทธิ์สัตยวงศ์ มิตรชัยบัญชา ทักษิณแจ่มผล ชัยยาสุริยัน และอีกหลายๆคน นอกจากงานแสดงหนังแล้ว เธอก็ยังได้แสดงละครโทรทัศน์ด้วย เรื่องแรงลิษยา เป็นเรื่องแรก ในวงการโทรทัศน์คุณอมราได้เปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงมาเป็นนักธุรกิจ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะอมรมัน จัดละครโทรทัศน์ของช่องสี่บางขุนพรหมและช่องเจ็ดสีอีกด้วยนะครับ กลับผลงานการแสดงภาพยนตร์ของคุณอมรา จากแหล่งข้อมูลต่างๆ เธอเริ่มแสดงเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ช่วงที่มีงานแสดงมากที่สุดและดังสุดๆ นั่นก็คือระหว่างปี สองพันห้าร้อย ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหก จากปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เริ่มมีงานแสดงน้อยลง มีหลายปีที่ไม่มีงานแสดงเลยก็มีนะครับ เมื่องานแสดงลดลงจากบทบาทของนางเอกก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นตัวประกอบ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นไป เนื่องจากมีดาราน้องใหม่ที่มาแรงแซงเธอไป ความดังก็ลดลงตามไปด้วย และก็ยุติการแสดงในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในวงการภาพยนตร์นานถึง หกสิบสาม ปี รวมหนังที่แสดงทั้งหมดมากกว่า แปดสิบสาม เรื่อง กราฟผลงานการแสดงละครโทรทัศน์ เริ่มแสดงละครเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ช่วงที่มีละครให้แสดงอย่างต่อเนื่องคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ช่วงนี้แสดงปีละประมาณ สามถึงสี่ เรื่อง รวมเธอแสดงละครมากกว่า เจ็ดสิบห้า เรื่อง ท่านผู้ชม พูดถึงความงามของคุณอมรา แฟนคลับทาง เฟซบุ๊ก ได้พูดไว้ว่าในสมัยที่เธอสาวๆสวยมากๆเลยค่ะ คิ้วตาจมูกปาก สวยร้ายที่ติดจริงๆ รูปร่างก็งามได้สัดส่วน งานไปหมดเลยล่ะค่ะ นางช่างงามกระไรอย่างนี้ ความสวยของคุณอมรานั้นถึงกับมีจอมพลท่านหนึ่ง ในสมัยนั้นหลงไหลในตัวเธอมาก อยากได้ไปเป็นอนุภรรยา ถึงกับไปสู่ขอกับคุณพ่อของคุณอมราด้วยตัวเองเลยล่ะครับ คุณอมราไม่เอาด้วย จึงคิดหาวิธีเอาตัวรอดจากนายพล ด้วยการรีบแต่งงานกับร้อยตำรวจเอก อังกูลบุรานนท์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม แต่ไม่กล้าที่จะจัดงานแต่งเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นการหยามท่านจอมพล จึงพากันไปจดทะเบียนสมรสอย่างลับๆ ทั้งสองก็กลัวนะครับ ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงเป็นเวลานาน จนจอมพลผู้นั้นเสียชีวิตแล้ว ทั้งสองจึงจัดงานแต่ง ทั้งสองมีบุตรสองคน กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พลตำรวจโทอังกุลบุรานนท์ก็ได้จากไปด้วยโรคมะเร็ง จากข้อมูล ท่านจอมพลผู้นั้นมีอนุภรรยาทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คนเลยนะครับ ท่านผู้ชม ในสมัยนั้นนะครับ ลูกหลานของใครที่สวยน่ารัก ท่านได้พบได้เห็นก็จะขอเอามาเป็นอนุภรรยา ท่านมีทรัพย์สมบัติให้พร้อมดูแลเป็นอย่างดี ทั้งลูกและญาติพี่น้องเลยนะครับ จากที่เป็นคนเก่ง มีความสามารถ ทำให้คุณอมราได้รับรางวัลอยู่หลายรางวัลด้วยกัน เช่น รางวัลพระราชทานพระสุรสวัสดี นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม รางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง รางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ รางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยม ของชมรมวิจารณ์บันเทิง เป็นต้น ปัจจุบันถึงแม้คุณอมราอายุมากแล้ว สุขภาพของเธอก็ยังแข็งแรง พูดจาคล่อง ความทรงจำในอดีต เธอก็ยังจำได้ดีนะครับ ท่านผู้ชม จากประวัติความเป็นมาของคุณอมรา เราจะเห็นได้ว่าคุณอมรากว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น มีปัญหาอุปสรรคมากมาย เข้ามาในชีวิตของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประกวดนางสาวไทย การที่โรงเรียนให้ออก การประกวดนางงามจักรวาล ต้องใช้ทุนทรัพย์ของตัวเอง คู่ชีวิต เธอต้องใช้ความคิดและมีการตัดสินใจที่ถูกต้องรอบคอบ จึงทำให้ผ่านมาได้ และประสบความสำเร็จดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ท่านผู้ชม เรื่องราวปัญหาใดก็ตาม ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา ท่านจะต้องไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างง่ายๆนะครับ ท่านจะต้องคิดโดยละเอียดรอบคอบ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะจัดการปัญหาเรื่องราวนั้นอย่างไร ท่านจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ